สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับพี่ๆ FC บอกคือแหล่ง Channel แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่ไอคอนสยามครับพี่ๆดูเอานะครับปิดเทอมแล้วนะครับปิดเทอมมาเลเซียมาเยอะมากนะครับ ใส่ชุดขาวนะครับพี่ๆแล้วก็มีพลังด้วยนะครับตรงนี้มาเลเซียออกไปแล้วนะครับ มาเรื่อยๆนะครับไอคอนสยามแทบแตกนะครับพี่ๆ FC ดูเอาของจริงประเทศไทย คนไทยไม่เคยโอ้อวดนะครับ เยอะสุดๆนะครับที่นี่ ทางออกห่างจนได้ต่อแถวนะครับ ดูเอา เจอทัวร์จีนทัวร์มาเลยนะครับ หลายกรุ๊ปทัวร์เลยนะครับมารวมตัวกันนะครับ รวมตัวกันตรงนี้ด้วยนะครับ ดูเอานะครับ เขมรเห็นอกแตกตายคิดหนักนะครับ ประเทศไทยอะไรจะขนาดนี้นะครับนักท่องเที่ยวล้นหลาม กะตามหากันยกใหญ่นะครับ คนมาเต็มหน้าห้าง สุดจะเชื่อจริงๆนะครับ ไอคอนสยามปรับใหม่นะครับตรงนี้นะครับก็จับแต่งแบบสวยมาก ห่างเมืองไทยนะครับ รีโนเวทใหม่เรื่อยๆนะครับพี่ FC นะครับ เห็นไหมนะครับพื้นแบบสว่างนะครับ สว่างไสวจริงๆ ดูครับตรงนี้นะครับ ปรับใหม่ สวยมากนะครับ ดูเอา ว้าว ที่นี่ทำใหม่หมดนะครับ เหมือนเป็นดาดฟ้าเลย คนไทยทำใหม่เรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นฝรั่งนะครับ ทางออก ฝรั่งทั้งนั้นนะครับ ทางออก ฝรั่งหอบลูกหอบหลานมานะครับ ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับ ก็จะมีแต่ฝรั่งจุดนี้ ก็มีหลายโซนนะครับ บรรยากาศนะครับ เต็มที่นี่
亲爱的顾客朋友，欢迎光临暹罗宴城，请您妥善保管好自己的
ตรงผีตะโขนนะครับ
随身物品，以免不慎丢失。祝您度过愉快而美好的一天，谢谢。
เต็มหมดนะครับ แต่ละซอย แต่ละจุด นี่ครับ พี่ๆ FC นะครับ ใส่ชุดลายช้าง เช้าๆนะครับ สาวๆจีนนะครับ อาหมวยจากเมืองจีนนะครับ ชอบสินค้าไทยนะครับ แบบนี้นะครับ คนไทยรับทรัพย์เต็มๆนะครับ ใส่เป็นแก๊งเลย ตรงนี้เป็นร้านอาหารนะครับ แทบไม่มีที่นั่งนะครับ อาหารไทยนะครับ ต่อแถวต่อแถวเห็นไหมนะครับ ของจริงต่อแถวยาวเหยียด มีหลากหลายราคาให้เลือกนะครับ เมืองไทย เต็มเลยนะครับพี่ๆเต็มเลยนะครับ เป็นร้านอาหารในห้างนะครับ ฝั่งนี้ครับก็เต็มไปด้วยชาวต่างชาติแล้วก็ฝรั่ง ถ่ายรูปรีวิวกันยกใหญ่นะครับ แต่ละห้างแต่ละร้านนะครับก็จะเต็มไปด้วยต่างชาติทั้งนั้น นั่งก็เต็มหมดเลยนะครับ จะเป็นโซนผลไม้ข้าวเหนียวมะม่วง ผลไม้สด ตรงนี้ก็เป็นโซนนะครับ ไหว้พระ ทางนี้ก็จะเป็นจุด ที่ว่านะครับถ่ายรูปกับจระเข้อะไรนะครับ ถ่ายรูปกันยกใหญ่นะครับ นี่ครับ ซิมแล้วซิมแล้วนะครับสาวๆฝรั่งนะครับ ชอบสิ่งนี้ ซิมกันยกใหญ่
ผมไม่รู้ ผมไม่รู้ว่า இல்ல அந்த பக்கம் திங்ஸ் எல்லாம் இதுல திங்ஸ் எல்லாம் வாங்குறதா இந்த பக்கம் தான் வாங்கணும்.
商店。
สุดจริงๆนะครับ ร้านอาหารของไทยเต็มไปด้วยฝรั่งต่างชาติ ทางเข้าห้างนะครับ พี่ๆก็ออกแบบอย่างสวยนะครับ สวยหรูหรานะครับ ปรับใหม่แล้ว
Welcome to Siam. Please take care of your belongings so as not to lose them accidentally. We wish you happiness and have a nice day at Siam.
ดูนะครับ สวยมากที่นี่นะครับ ต่างชาติมานะครับ แค่ทางเข้าห้างก็ยังถ่ายรูปกันแล้วนะครับ สุดตะลึง นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมกับพาพี่ๆ FC รับชมส่ำนี้ก่อนเด้อนะครับ แต่ละจุดของเมืองไทยนักท่องเที่ยวเยอะจริงๆนะครับ ตามห้างยิ่งเยอะ ร้านอาหารใต้ห้างนะครับ เต็มไปด้วยต่างชาติทั้งนั้น ชื่นชอบในการนำเสนอก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับพี่ๆ FC สวัสดีครับ